ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีอาจารย์ที่เคารพครับ ผมนาย Saharat Rattanayaem วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการทำพิซซ่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายเกี่ยวกับประวัติคร่าวๆของพิซซ่าก่อนนะครับ โดยในสมัยก่อนนะครับ ชาวอิตาลีนั้นไม่นิยมกินพิซซ่ากันนะครับ เพราะเขาคิดว่ามะเขือเทศเนี่ยที่เป็นซอสของพิซซ่านะครับมันมีพิษ และถ้าเขากินเข้าไปก็อาจจะถึงตายได้ แต่ชาวอิตาลีนะครับก็ไม่ได้มีอาหารเป็นประจำชาติของตัวเอง เพราะว่าในสมัยก่อนยังเป็นเมืองต่างๆ จึงมีประเพณีและการกินที่แตกต่างกันออกไป แต่พอรวมเป็นประเทศอิตาลีแล้วก็มีชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยียน เลยคิดว่าจะทำอาหารอะไรที่มันแสดงถึงความเป็นอิตาเลียนในตัว ก็เลยได้ใช้วัตถุดิบตามสีธงชาติเลยครับ สีแดง สีขาว สีเขียว โดยสีแดงนะครับก็คือซอสมะเขือเทศ สีขาวคือแป้งของพิซซ่าครับ ส่วนสีเขียวก็คือโหระพา พอทำเสร็จแล้วนะครับ คนอิตาลีก็ไม่กล้ากินครับ เพราะว่ากลัวตาย แต่ชาวต่างชาติก็ลองชิมดู ก็รู้สึกว่า เฮ้ย อาหารอันนี้มันก็อร่อยดีนะ ชาวอิตาลีก็เลยลองชิมดูบ้าง แล้วก็พบว่ามันก็อร่อยจริงๆ ต่อมาก็ได้มีการใส่แฮม แล้วก็ใส่ผักชนิดอื่นเข้าไป จึงเป็นพิซซ่าเหมือนในปัจจุบันครับ และรู้ไหมครับว่าชาวอิตาเลียนเนี่ยไม่ชอบกินพิซซ่าที่มีสับปะรดหรือว่าหน้าฮาวายเอียนมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามประเพณี ชาวอิตาลีนะครับเป็นคนที่เคร่งในประเพณีเอามากๆ และเขาก็คิดว่าการที่ใส่สับปะรดเข้าไปในพิซซ่าเนี่ยมันเหมือนเป็นการดูถูกอาหารของประเทศเขามากๆเลยครับ ก็เหมือนกับการที่เราเอาชมพู่ไปใส่ในต้มยำกุ้งนั่นแหละครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของพิซซ่า ต่อไปนะครับผมจะอธิบายถึงการทำพิซซ่านะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนนะครับ โดยขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการทำแป้ง 1 นะครับ ใส่ยีสต์ ใส่น้ำตาลทราย น้ำมันรำข้าว แป้งขนมปัง และเกลือลงไปผสมให้เข้ากัน เพื่อให้ยีสต์นะครับได้ย่อยส่วนผสมและแป้งก็จะฟูขึ้นมา แล้วเริ่มจากการนวดด้วยความเร็วที่ต่ำ แล้วจึงเพิ่มความเร็วขึ้นจนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน 2 นะครับ คลึงแป้งให้หน้าเรียบและพักไว้ คลุมหน้าแป้งให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้ในอุณหภูมิที่อุ่นนะครับ 3. ตบแป้งเพื่อไล่อากาศ แล้วจึงคลึงแป้งเป็นแผ่นวงกลมครับ ส่วนขั้นตอนการแต่งหน้าพิซซ่าก็ 1 นะครับ ทาซอสมะเขือเทศให้ทั่วหน้าแผ่นพิซซ่า เว้นส่วนขอบเล็กน้อยเพราะว่า อาจจะทำให้เลอะมือเราได้ฮะตอนหยิบกิน 2. โรยชีสมอสซาเรลล่าให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยครับ หรือใครจะใส่แฮมก็ได้ 3. นำเข้าเตาอบประมาณ 15-20 นาทีครับ 4. ตกแต่งด้วยใบโหระพา หรือว่าจะใส่ใบล็อกเก็ตที่ชาวอิตาลีชอบกินก็ได้ครับ การทำพิซซ่านะครับก็มีส่วนผสมหลักๆก็คือ 3 อย่าง ที่กล่าวมาในข้างต้นนะครับ ก็คือซอสมะเขือเทศ แป้ง แล้วก็ใบโหระพานะครับ ต้องใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็แป้งนะครับต้องมีความบางเพื่อคงความเป็นต้นตำรับเอาไว้ พิซซ่านะครับมีวิธีการทำที่ไม่ซับซ้อนเลย แต่ว่าการทำพิซซ่านะครับจะต้องใช้ฝีมือสักเล็กน้อย ผู้ที่สนใจจะทำพิซซ่านะครับ ก็สามารถลองทำได้ที่บ้านได้ง่าย ๆ เลยครับ วันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ